โอเคครับก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนทราชาวพีบี ชาวพอยแบงค์ ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมา cast เกม Infestation Survival Story CZ อ่ะวันนี้นะครับคนดูผมเนี่ยก็ได้คิดแผนอันดีงามของเราแต่อาจจะชั่วร้ายสำหรับคนอื่นเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเกริ่นให้ทุกคนฟังก่อนนะครับผมเนี่ยเลื่อนเฟซอยู่ใช่ไหมในโทรศัพท์เนาะแล้วตัวผมเองเนี่ยก็เห็นเขาขายสไนกันเปิดประมูลที่ 2,000 บาทสรุปว่าสไนกระบอกเนี่ยปิดไปที่ 4,700 บาทและผมเนี่ยก็คิดแผนการอันชั่วร้ายของเราขึ้นมาได้เลยว่าเดี๋ยวกูเนี่ยจะไปซื้อสไนกระบอกนี้ต่ออีกคนนี้แล้วกูก็จะไปหาเกียนคนใน TS แล้วตอนเนี้ยผมเนี่ยก็ได้ทักไปหาน้องเขาใช่ไหมครับนี่เห็นไหมครับคนดูผมเนี่ยได้ทักไปหาน้องเขาว่าขายสไนต่อไหมครับ 5,000 บาทแล้วเขาก็บอกว่า SP66 ใช่ไหมผมก็บอกเออใช่ครับผมจะเอาไปเกียนคนโอเคครับขอเลขบัญชีที่แล้วเขาเนี่ยก็ให้เลขบัญชีมาตัวผมเองก็ถามว่าปิดเท่าไหร่ก็คือ 4,700 ก็คือตามที่ผมให้ดูเลยครับและผมก็ให้เปียกเนี่ยลงไปเอาสไนให้เพราะตอนนั้นผมไม่อยู่หน้าคอมนี่เห็นไหมครับคนดูแล้วผมก็โอนไปให้น้องเขาคือ 5,000 บาทนะครับเท่ากับผมซื้อสไนกระบอกนี้มา 5,000 บาทแต่ตัวผมเนี่ยจำไม่ได้เป็นคนออกเต็มทั้งหมดแต่ผมเนี่ยได้วางแผนไว้กับเปียกแล้วว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาสไนอันเนี้ยไปขายในการขายของผมเนี่ยมันมีเลขสไนอยู่นะครับแล้วผมจะไม่เล่าแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูไปในคลิปไปเลยแล้วกันนะก็คือจะไปเกรียนคนนี่แหละตอนแรกเนี่ยอยากเกรียนใครรู้ไหมอยากเกรียนไอ้เฟรมเว้ยแต่ประเด็นเนี่ยไอ้เฟรมมันไม่อยู่ผมก็เลยจะให้เปียกเนี่ยไปหาขายให้ใครรู้ไหมไอ้ตั้มเดี๋ยวคนดูเนี่ยก็ดูไปพร้อมกันเลยนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวผมเปิดหูดิสก่อนฮัลโหลเปียก
ว่าไงพี่
มึงไปเซ็ตสถานที่เรียบร้อยยังเซิร์ฟไหนอะไรยังไง
คือผมอะเซ็ตวางตู้วางได้เรียบร้อยแล้ว
อยู่เซิร์ฟไหน
PM 79
พรีเมียม79ก็อย่างที่พี่บอกเปียกไว้ว่าเดี๋ยวเปียกเนี่ยต้องไปหลอกให้ตั้มนึกออกไหมไปหลอกขายให้ตั้มแล้วบอกว่ายังไงไอ้ตั้มก็ต้องถามมึงอยู่แล้วว่าทำไมมึงไม่เอาสไนกลับเซิร์ฟมึงเนี่ยต้องบอกว่ามึงเนี่ยไปเข้า
อือ
clan หนึ่งมาแล้วมึงไปรูดเขามา get ปะ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
อ่ะแล้วมึงก็ ส่งอันนี้ให้เดี๋ยวกูส่งให้มึงในเฟซเป็นโพสต์ปิดสไนมึงเห็นไหมกูส่งอันนั้นให้มึงแล้วแล้วมึงก็บอกว่าเนี่ยสไนกระบอกเนี่ย SP6 เนี่ยเขาขายกันที่ 4,700 มึงอาจจะขายมันแค่ 2,500 get ปะยังไงคนอ่ะมันก็ต้องเอาอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเราเนี่ย
อืม
จะขึ้นมาข้างบนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้และจากนั้นอ่ะผมก็จะให้เปียกกับตั้มเนี่ยมา trade snipe กันตรงนี้นะครับก็คือจะอารมณ์แบบว่าเปียกเนี่ยรูด snipe clan หนึ่งมา story มันจะเป็นแบบนี้แล้วผมเนี่ยจะให้เปียกเนี่ยไปหลอกกับตั้มว่าเข้า clan หนึ่งมาแล้วก็รูด snipe มาได้แต่ว่าตัวมันอ่ะไม่สามารถลงมาเอา snipe ได้พี่ลงมาเอากับผมหน่อยได้ไหมแล้วพี่ก็เอาไปเลยราคา 2,500 บาทแล้วจากนั้นนะเปียกมึงก็ trade snipe ให้ตั้มเลยแล้วมึงก็ดิสเลย get ปะ
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจอยู่
ประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วพอกูยิงมันปุ๊บมึงก็แกล้งลงมาอะไรอย่างนี้หน่อยนึกออกไหม
อ่า
อ่ะโอเคโอเคมึงแชร์จอดิแล้วมึงเข้า
อ่าอ่า
TS ไปหามันอ่ะ
แชร์แล้วแชร์แล้วเห็นปะ
โอเค มึงเข้าไปแล้วก็พี่ตั้มทำอะไรอยู่แล้วมึงก็จากนั้นก็เริ่มแผนเราเลยมึงโป๊กมาดิมึงโป๊กมาดิ
ได้เลย
Microphone activated.
มึงไม่ต้องตอบกูนะมึงแค่ได้ยินกูอย่างเดียวไม่ต้องมึงโป๊กมันอยู่
พี่ตั้มอยู่ไหม
เรียก
ว่าไง
เออทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรก็ดูหนังแล้วก็ตกปลาอยู่
ผม
เออว่างว่างเปล่าว่างเปล่า
พี่ผมไปรูปสไนมาได้
ทำไม ก็ว่าง
พี่คือผมไปเข้าซื้อบาซีป่ะแล้วคือผมรูดมาได้วะรูดสไนมาได้วะ
รุ่นอะไรโอ้ดีใจด้วยเย้
ฟังนะหรือว่าสไนอะไร
ปากตอแหลไอ้ควาย
ฟังนะสไนอะไร SP66
ไม่เชื่อหรอก
มึงจะไปยิงใครได้เปียกอย่าเป็นยาวอ่อน
มึงก็พูดไปทีว่าจริงๆพี่
คือผมมายิงไม่ได้จริงๆ พี่รู้เปล่า
ไหนอะ ไหนอะไหนอะไหนไหนส่งมาสิส่งมาสิ
เดี๋ยวส่งให้ดู
อ่ะมึงส่งมาให้มันดูแล้วมึงก็บอกไปด้วยว่า
ครับ ไปยิงใครมาได้
ผมไปเกรียนแค้น
มันมีน้อยอยู่เลยในเปียกมึงอย่าพูดไปเรื่อยที่กูขอร้องละ FVD เหรอหรืออะไร
ไป ฟัง ผมฟังผมมาไปเกณฑ์แค้นมาแค้นนึง
อ่ะฮะ อันนี้คือจะมาอวดหรือจะมาแอคหรือจะอะไร
เออไปเอาง่ายไม่ต้องพูดอะไรเยอะมีจริงผมมีจริง
เซิร์ฟไหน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 
อย่าเพิ่งบอกมึงบอกว่าพี่จะซื้อไหมล่ะผมขายพี่อ่ะกระบอก 2,500
ที่กู cancel ตกปลาให้มึงเลยเนี่ย
ไม่พี่
แล้วไม่เอามาย้ายไปเซิร์ฟหลักอ่ะ
จะไม่เงียบก่อนจะซื้อหรือเปล่าจะซื้อเปล่าผมขายกระบอก2,500ถูก
มึงพูดไปดิว่าเขาขายกัน
จริงเปล่า
4,000 4,700นะเขา
วอลนะ
ต้องขายกัน4,700นะผมขาย2,500นะเอาเปล่าราคาพี่น้องคุยได้อุ้ย2,000เหรอ
2,000 2,300
อุ้ยมีนเป็น2,500 พี่
เออมึงเอางี้ซื้อเอางี้ถ้ามึงมีกูซื้อกูให้มากกว่า2,500ก็ได้
โอเค
ไม่เอางี้ถ้ามีจริง2,500ไหมเอาเปล่า
แต่ว่า เออกูให้มากกว่า 2,500เลยถ้ามึงมีจริงอ่ะอย่าปัญญาอ่อน
โอเค เข้าเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟ
แล้วมึงก็บอกว่าไม
ไอ้เปียก อ่ะเซิร์ฟไหนอ่ะเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
่บอกว่าแต่ว่ามันมีความเสี่ยงนะพี่ต้องพูดคำนี้ไปก่อนมันมีความเสี่ยงนะเพราะว่าผมไปตั้งไว้
เซิร์ฟไหนมาดิ เซิร์ฟไหนล่ะครับ
ไม่พี่ตั้มแต่มีความเสี่ยงนะ
ในพรีเมียม
พี่ตั้มคือผมเอาไปตั้งไว้ในพรีเมียมพี่มันจะมีคนหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่พี่ก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนี้นะ
คือหมายถึงมึงจะให้กูไปเอาไปซื้อเลยอันนี้มึงมีจริงๆหรือยังไงให้กูไปดูก่อนดิมึงอะไรของมึง
มีจริงๆมีจริงๆ
มีจริงผมมีจริงดูได้ก็ส่ง
ได้ดูได้ดูได้
ไหนมึงก็ไปเอามาดิก็ไหนเซิร์ฟไหนเดี๋ยวกูลงไปด้วยอ่ะ
รูปไปให้ดูแล้ว ได้ม
โอเค
เมืองไหนอันนี้เมืองไหนกูมีหลาย
า
ล็อกกี้
ตัว
ลักกี้มาลักกี้
แล้วมึงไปเล่นกับใครมาเนี่ยไอ้บอสเหรอหรืออะไร
มึง ไปเกียนบอกไปเกียนมา
ไปเกียนมาผมไปเกียนแคนมา
แคนอะไรแคนมันเอาลงอ่ะนะแล้วมึงก็ไปยิงเขามาอย่างเงี้ยเหรอหรือ
เออ ใช่
เออแล้วก็ไปรูด
มึงดูดเขามา
เซิร์ฟฟาร์มเซิร์ฟฟาร์ม
มาพี่ก็รู้อยู่แล้วนี่
โอ้เปียกมึงเอาไม่แล้วเขารู้ว่ามึงเป็นมึงไม่ใช่เหรอแล้วเขาไม่นี่เหรอ
ก็ผมไม่บอกว่า
เออมาเซิร์ฟฟาร์มเถอะมาเซิร์ฟฟาร์มเถอะเร็วๆเถอะ
เอาเป็นว่าผมโดนด่ามาบอกอย่างเงี้ย
เซิร์ฟฟาร์มไหนให้ลงมา79ก็มาแล้วนี่ไง
ผมโดนด่ามาเอาง่ายผมโดนด่ามาแค่นั้นแหละขายก็บอก2,500จะถามมากอีก
เออกูมาแล้วครับไหน
มึงฟังนะเปียกมึงฟัง บน PD บอกมานะบน PD
ไปเรื่อยไปเปื่อย
บนพอดีผมชื่อไอโอสไอเปกกี้อ่ะ
มึงเอาออกจากตู้ปุ๊บแล้วมึงถือให้มันดูแล้วมึงก็เก็บเข้าตู้แล้วก็บอกเห็นไหมพี่ผมมีจริงๆแค่นี้นะยังอย่าเพิ่งให้นะ
ตี้ดิเรียกอะไร ที่เอาตัวช็อปมาเนี่ยเรียกอะไร
เอ้ยมาก่อนเถอะ
มันมีคนพี่มันแกล้งตื่นเต้นหน่อย
เอาผมมัน
มึงก็เก็บดิสมาเลยดิถ้ามึง
เจอนะกูเจอ
เดี๋ยวมันมีคนมาก่อนเถอะมาก่อนเถอะเดี๋ยวมันมีคน
มีจริงอ่ะ รับตี้ดิ
เอ้ยมาก่อน
ก็วิ่งมาแล้วเนี่ย
โอเค
ไหนคนไหนไม่เห็น
พี่ตี้ไปแล้วเนี่ยโซเยตช็อปเนี่ย
มึงรับตี้มันดิ
อะไรคืออยู่ในเซิร์ฟนี้เหรอเซิร์ฟพรีเมียมอะนะ
เออก็เนี่ยอยู่บนเนี้ยบอกไปเงี้ย
เอาเชี่ยเออกูอยู่บนไอพีดีเนี่ย
เราไม่ดิสอ่ะ
เอา
เอาไอ้เหี้ยก็กูไม่กล้าออกมา
จะถูกสไนไหม
บอกกูไม่กล้าออกมา
ชอกมาให้ดูเนี่ย
บอกนี่บอกว่ากูไม่กล้าออกมา
เสียเวลากูถ้าไม่มีกูเดี๋ยวกูจะด่ามึงนะเอส
กูไม่กล้าออกมาด้วยไม่ใช่หรอก
ตี้อยู่ใช่ไหมตี้อยู่นั่งหน่อย
ไม่รู้มึงไหม
จะอยู่
ตี้อยู่นั่งหน่อยโอเคอ่ะแล้วก็มึงก็บอกเลยเนี่ยนี่พี่แล้วมึงก็รีบเก็บนะมันสงสัยเร็ว
อะไร
ดูเห็นปะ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 
ๆยิงดิยิงสักเม็ด
เฮ้ย
เก็บ
อะไรมึงไปเกียร์มาจริงเหรอ
ดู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  ปึ๊บ
มึงเก็บดิมึงเก็บไอ้มึงเอามากูซื้อ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้วเอ้า
โอนก่อนโอนก่อน
อดก่อนอดก่อนอดก่อนก็ 2,500 ฮะ
3,000 3,000
เอาเอาเลยเออ
2,000เลยเหรอ
กูให้3,000 เอาเลย
มันถูก
เอามาดิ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 
เอาดิ อันนี้ไม่ได้ปั่นนะมึงอย่ามากูไม่เล่นนะถ้ามึงให้อ่ะ
ไม่ปั่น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 ส่งไปแล้วส่งเลขบัญชีละ
3,000เอาของมาก่อนเอามากูให้3,000 เลยแต่เอาของมาก่อน
ส่งเลขบัญชีไปละ โอนก่อนโอนก่อนโอนก่อนไม่ได้ไม่ได้
โอนก่อนโอนก่อนโอนก่อนอย่างเดียวโอนก่อนอย่างเดียว
โอนก่อนพี่เคยเรียนผมไม่ได้ไม่ได้ไปโอนก่อน
อะไรเปียกกูไม่
มึงแกล้งบอกมีวอลไหม
มีวอลปะล่ะพี่ตั้ม
วอลเล็ตก็ได้มาดิ
อ่ะเดี๋ยวได้บอลเล็ตใช่ปะส่งเบอร์ให้โปละโปละโปละ
โอเค เจนเย็นไอเปียก
แต่มันขายได้แพงกว่านี้นะนี่กูไม่ได้อยากจะว่าอะไรนะ
ไอเปียก มึงเดินลงซ้ายซ้ายหน่อยเอาให้มันอยู่ซ้ายซ้ายหน่อยโอเคอย่างนั้นอย่างนั้นนะโอเคโอเคพี่มันมีคนนะเนี่ยแกล้งพูดไปเดินดูให้ชัวร์ๆก่อนไปพูดอย่างนี้ไป
กูไปขายเอากำไรเลยแหละกูไม่รู้แหละ ตอบมาดิเร็ว
พี่มันมีคนไม่ได้พี่ต้องไปดูชัวร์ๆก่อนดีเดี๋ยวเทศเดี๋ยวมันเป็นไร
เออไม่มึงตีคนน้องเดี๋ยวกูตีคนน้องแมปก่อน
อย่าตีมั่วไม่เอาเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันเรียกแคนลงมาไปดูตอนให้ชัวร์ๆก่อนมีไหมต้องไอ้
เออว่ะ ไม่ก็ถ้าเกิดตี้ปุ๊บก็ดิดเลยไงมึงโง่ปะเนี่ย
เปียกโอนยังโอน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 แล้วนัดเอ้ยโอนแล้วนั่งโอนแล้วนั่งโอนแล้วนั่งหน่อยโอเค
ก็สมมติถ้ามันไม่รับตี้เนี่ย ก็ไม่ต้องอันนี้แต่กูมันไม่รู้ว่ะนึงนะ
งั้น มึงพูดไปอย่างนี้ว่าอ่ะงั้นพี่รับผิดชอบเองนะ
หรือไม่จะรอไหมล่ะ
พูดอย่างเงี้ย
ไม่พี่รับผิดชอบเองนะถ้าพี่โดนเกียร์โดนรูดรับผิดชอบเองนะผมถือว่า
มันเสี่ยงอะ
พี่โอนมายังเช็คแป๊บ
โอนไปแล้ว wallet ไงน้อง
เฮ้ย 3,000ว่ะเฮียเอาจริงว่ะ
มึ งมาทิ้งข้างล่างซ้ายหน่อยนะมึงหยิบออกมาแล้วมึงทิ้งข้างล่างซ้าย
ไปเชล เสือถ้ำเอ้ย
มึงทิ้งข้างล่างซ้ายข้างล่างซ้ายข้างล่างซ้ายซ้ายซ้ายมือโอเค
สาวถ้ำมา ต่อมา
อ่ะพอ
ไม่
ไม่แล้วมึงไม่ทิ้งอ่ะเปียกของกูแล้วนะกูโอนแล้วนะมึงอย่าปัญญาอ่อนดอบ
ไม่ใช่ผมมองไม่เห็น โอนยังสรุปโอนยังไหนเช็คแป๊บขอเช็ครอบนึง
โอนไปเปียกเดี๋ยวถ้ามันมีคนอื่นกูเอาเงินคืนนะตาม
โอเคมึง
ผ่าน
อย่าตลก
ดอกให้มันเลยดอกให้มันดอกให้มันดอกให้มัน
ว่ะเยสชุตมุ
ดอบ
ไป
โอเค
ดีละดีละ
มาคบกูไอ้โง่
ผมดิดแล้ว
อะไรก็มาดีพีดีดิ
ผมดิดไปแล้วไม่รู้ผมดิดไปแล้วก็บอกว่ารับความเสี่ยง
กูดิดละ
ผมดิดไปแล้วนะผมดิดแล้วนะ
กูดิดแล้วล่ะคนนะ
ผมดิดแล้วนะ
พูดปัญญาอ่อนไปเรื่อยเฮีย
เฮ้ยทันปะ
ผมดิดแล้วนะผมดิดแล้วนะรับความเสี่ยงแล้ว
เฮ้ยกูโดนไอ้เปียกกูโดนลูก
เอาดีๆเอาดีๆ
กูโดนลูกจริงๆมึงยิงเหรอ
จริงแค่กูดิดมาแล้ว
กูโดนลูกจริงๆกูโดนลูกจริงๆกูไม่ตลกนะเปียก
มึงบอกดิมึงอยู่ในที่มึงอยู่ในที่มึงอยู่ในที่
กูไม่ตลกนะกูไม่ตลกนะไอ้เปียกมึงอย่าปัญญาอ่อนมึงรูดมึงเอามาคืนกูนะไอ้สัตว์
บอกดิว่าอยู่ในที่พูดดิ
เล่นเฮียอะไรไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมันถ้ามันมีคน
อยู่ในที่มึงก็บอก
กูอยู่ในตี้กูอยู่ในตี้กูจะยิงได้ไงล่ะไอ้โง่
มายิงควาย มันกูขึ้นตายแต่กูไม่รู้ชื่อเมื่อกี้กูรีบกดออกมาก่อนไอ้เฮีย
กูเข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้วเอ้า
เปียกเปียก
โอเคเปียก
กูรู้นะว่ามึงเหลี่ยม
ชื่อใครเนี่ย
บอกไปดิชื่อ GGWP ผมอยู่ในที่พี่นะเว้ย
มึงอย่าเหลี่ยมเปียกอย่าเหลี่ยม เปียกกูไม่เคยเล่นกับมึงอย่างนี้นะไอ้สัตว์
GGWP ใคร GGWP ใครกูอยู่ตี้มึงจะยิงมันได้ไงพี่ตั้ม
เออพูดให้มันตกใจหน่อยมึงรูดโดนมึงโดนรูด
เออว่ะไอ้เหี้ยไม่มึงเอาใครมาแกล้งอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
โดนมึงโดนจริงนะนี่มึงโดนจริงนะนี่ GGWP ใครเนี่ย1 2 3 4 7 8 9เนี่ยใครเนี่ย
ไม่แล้วมันจะรู้จุดได้ไงมันจะรู้จุดได้ไง
กูก็ไม่รู้บอกให้เดินเช็คมึงไม่เดินเช็คอ่ะ
เอากูจะไม่รู้ ก็บอก บอกกูพูดแล้วนะ
ไม่มันจะไม่เปียกเมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรพี่บอ
ไม่ ฟัง
มึงแกบอกรีบลงรีบลง
กว่าอะไรกูบอกกับมึงว่าอะไรกูบอกให้มึงมาโคบกูแล้วมึงจะรีบ
มึงฟังกูรีบลงมึงรีบลงมาเอาปืนก่อนรีบลง
กูไม่รู้พูดไป
ดีถามพ่อ
มาเอาปืนก่อน
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้เลยทั้งนั้น
มึงอะ แล้วกูบอกให้มึงรีบดีแล้วมึงไม่ดูวะ
ไม่รู้ ตังกูโอนมาแล้วไม่รู้ปล่อยแล้วครับเสียเองไม่รู้เป็นไงล่ะหิวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจ้ามาแล้ว
ไม่กูแล้วไม่โคบพี่อะทำไมเมื่อกี้ไม่โคบพี่
หิวอ่ะเอาจะรู้ไหมล่ะก็ดิดมาแล้วไม่รู
มันยังอยู่อ้ยู่เลยมันยังอยู่อยู่เลยเนี่ยโอ้
โอ้ยเฮีย โอ้
ไอควายมันตั้งตู้แล้วน่ะบนตู้น่ะบนพีดีน่ะโอ้
โอ้ โอ้ยโอ้แม่งยิงรอดด้วยชิบหายละ
ไม่กูรู้นะมึงเล่นไม่รู้เรื่องเว้ยเปียกกูพูดจริงๆนะเว้ยกู
ผมบอกพี่เช็คแล้วเว้ย
โลกคบมึงถ้ามึงไม่เอาเงินคืนกูไอ้สัตว์
พี่ไม่เช็คเองอ่ะ
กูไม่รู้แหละมึงโอนเงินคืนกูด้วยกูไม่ได้ของถือว่ากูไม่ได้ของ
เอาไว้คืออะไรไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย3,000โอ้ยกูสาไปรูดมา
ปัญญาอ่อนไอ้
ผมบอก
รับความ
ควาย
เลยผมบอกพี่แล้วพี่
เสี่ยง
แล้วของกูมันหายป่ะอะ
ก็ไม่ชาร์จมันดินะมันยังอยู่มันยังอยู่นะมันยังยิงอยู่พูดดิ
ผมบอกไปแล้วพี่ก็ไปยิงมันดิพี่ก็ไปยิงมันดิทำอะไร
แล้วของกูหายได้ไง ไอ้เหี้ยมันก็เอาของเก็บตู้ไปแล้วอย่างเงี้ย
โอ้
มันยิงอยู่พูดดิ
มันยิงอยู่มึงก็ดูดิมันยิงเนี่ยมันยิงอยู่เนี่ยมึงไปเอาดิ
ห่วย
มันยิงอยู่เนี่ยเอ้า
เดี๋ยวมึงไม่
โอ้
ไอ้เหี้ยมึงเล่นไปไว้บางทีอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวกูใส่ให้เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้ กูยิงให้กูยิงให้
ไอ้เป๊ทำมันยิงไปทำมันยิงไป ทำมันยิงไปเป๊ทำมันยิงไป
กูไม่ได้ตลกเลยนะถ้าเกิดกูไม่ได้ก็มึงก็โอนคืนแค่นั้นแหละกูไม่รู้กูไม่สนกูไม่สน
กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่ โอ้กูตายไอ้เหี้ย
ไม่รู้กูไม่สนแหละกูไม่ได้เงินคืนก็เอ้ยกูไม่ได้ของเท่ากับว่ามึงก็ต้องโอนเงินพี่ไม่รู้แหละ
ไม่ก่อนซื้อขายเราคุยกันแล้วว่าให้รับความเสี่ยงเองแล้วก็อะไรให้เดินเช็คเดินอะไรแล้ว
ไม่ เกี่ยวเปียไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่กูไม่สนหรอกกูไม่รู้มึงมาแกล้งกูหรือมึงมาเหลี่ยมกูหรือมึงเอาใครมาลู่นะแต่กูไม่สนกูไม่สน
ไม่รู้ผมไม่โอนตังค์อยู่ในบัญชีผมไม่โอนไม่โอนผมไม่โอนไม่โอนคืน
กูไม่รู้กู
มึงบอกให้มันลงมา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 
ไม่รู้ว่ากูไปหายายมึงแหละไอ้สัตว์ มันยาวอ่อนไอ้เหี้ย
ลงก่อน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  มันยิงอยู่
ลงเหี้ยอะไรมันเอาไปแล้วไอ้เหี้ย
มันยังอยู่มันยังอยู่พูดดี
มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังยิงกูอยู่เลย
มันคงจะให้แหละ มันตั้งตู้แล้วเปียกกูรู้แล้วกูลงอยู่กูลงอยู่มึงอย่างโง่
โอ้ยเชี่ยมึงอะไรของมึงวะไอ้เหี้ยมึงเงิน3,000ด้วยโอ้โหแล้วกูจะไปรูดกว่าจะไปรูดมาได้
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ครบอ่ะตอบได้ปะตอบได้ปะทำไมไม่ครบอ่ะตอบดิ
ไม่ครบเพราะว่าอะไรรู้เปล่ารับความเสี่ยงรับความ
อ่ะ
เออบอกผมบอกพี่ไป
เสี่ยง
เนี่ยมึงพูดอย่างงี้เออ
แล้วพูดอีกแล้ว
ผมบอกพี่ไปแล้วว่ารับความเสี่ยงให้เดินเช็คดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมันอยู่หรือไม่อยู่คนน่ะ
กูก็รู้แล้วว่ามึง ก็เพราะมึงพูดอย่างนี้แหละมันถึงมองว่าเหลี่ยมเว้ย
มันยังอยู่มันยังอยู่ลงมาก่อนมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่เห็นไหม
กูเห็นแล้วครับเปียกกูไม่ได้ปัญญาอ่อนนะเว้ย
ยิงดิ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 อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งเปิดประเทศอย่าเพิ่ง
พี่ว่าชาร์จ
เปียก
เปิดประเทศ
มันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จมัน
ฟังนะปืนกลเอาไปวัดกับทนายให้พ่อมึงวัดอะ
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จก่อนชาร์จก่อน อย่าวิ่งวนอย่างนั้นดิมาวิ่งในพุ่มมาวิ่งในพุ่ม
เอ้ยถ้ามึงทำไมมึงเก่งมากทำไมมึงไม่เอาเพื่อนมาเล่นวะมึงดึงไอ้บอสมาดิ
มาวิ่งในพุ่มมาวิ่งในพุ่มก่อน
มึงไอ้บอสเอาอะไรมาดิ
ยิงดิยิงดิ
กูอยู่ กูวิ่งหลบมุมไม้กูวิ่งหลบมืออยู่
โอ้ยเฮียไม่รู้อะ
มันอยู่บนหลังคาปะ
ได้ตังค์แล้วอะตัวใครตัวมันอะ
มันอยู่นี่มันลงมาแล้ว
มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
โอ้โห
เอาเอา
ห่วย
ไอ
เอา
โอ้
โอ้ ไม่มีทนายแล้วพี่
ไปมึงไปไกลๆส้นตีนกูไปไอ้เหี้ยมึงโอนคืนมาได้นะไอ้สัตว์
เอ้า
เล่นเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย เล่นควยอะไรกูบอกให้มันดิสมันดูก่อนไอ้ควายมันมีคนป้าก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
ไม่แต่เราคุยกันแล้วนะว่าให้เราความเสี่ยงเองอะ
มึงพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยแล้วพี่จะ
ไม่คุยกูไม่รู้กูไม่สนแหละกูไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะกูไม่ได้ของอะไรเนี่ย
มาด่าผมทำไมพูดไปดิ เอ้า
ไม่พี่มาด่าผมทำไมผมไม่รู้ไอ้เฮียก็บอกไปแล้วว่า
กูไม่ได้ด่าเปียกพี่ไม่ได้ด่าเลยเอง
ไม่ก็คุยกันแล้วว่าอะไรบอกว่าให้พี่
ไม่
มันจะ
ตั้มไป
พี่
ร้องแล้วมัน
เดินเช็คหน่อย
ไม่ได้ด่าแต่ว่าเปียกก็ต้องของคืนพี่แค่นั้นจบพี่ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
จะร้องแล้วมันจะร้องแล้ว
ไม่เวลาคุยกับผมพี่อย่าร้องไห้ดิ
กูไม่รู้แหละกูไม่รู้แหละกูไม่สนกูไม่สนอะไรทั้งสิ้นแหละ
เอาอย่างนี้ผมก็เสียเปรียบ
ไม่รู้ว่าเงินอยู่
มึงไม่ให้กู
คนเดียวดิผม
ที่กูอะ
ก็โทรหายายมึงอ่ะจบไอ้
บอกไปแล้ว พูดไปดิ
ไม่ถ้าเอาไอ้เหี้ยฟังนะ
สัตว์ กูไม่รู้แหละกูโทรหาอีแก่นั่นเลยแหละกูไม่สนกูไม่สน
ไม่ฟังก่อน กูไปนั่งหาทนายมาแล้วแบบมึงมาโดนรูดอย่างนี้ตังค์อยู่ที่กูกูเสียกูได้อะไรกูได้อะไรถ้ากู
อย่าปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เออถ้ากูคืนเออถูกต้องถูกต้อง
โอนคืนกูได้อะไร
แล้วอ้าวแล้วมึงทำทำไมมึงจะมาปั่นกูไง
กูได้อะไร ไม่กูถามก่อนแล้วกูได้อะไรถ้ากูโอนคืนกูได้อะไร
ไม่แล้วถ้ามึงไม่ดีแล้วมาดีๆอ่ะฮะ
กูต้องถามมึงว่าถ้ามึงไม่ดีให้มันดีๆมึงวิ่งลงไปทำ
ไม่ดีมาดีๆอ่ะ
เออ
กูอะไร
เออ
ไอ้โง่
มึงใช้กูดีบนหลังคาเหรอ
เอ้า
เออบอกไปงั้นอ่ะ
ไอ้สัตว์บนหลังคามันก็ดีได้ใต้พุ่มหญ้าไง
เออ
เขาได้ปะเนี่ยวอซีเนี่ย
เออ
ไอ้เปียก
โง่
กูพูดจริงๆนะมึงปัญญาอ่อนเหรอ
ไม่รู้อะตังค์อยู่ที่กูไม่โอนคืนอะ
เออถูกต้องถูกต้อง
ถ้าโอนไปกูเสียเปล่าอะ
แล้วก็มามึงไม่โอนก็ไม่เป็นไรกูก็หาย่ามึงแค่นั้นจบมึงจะเอา
เอาอะไรหาย่าอะไรเกี่ยวอะไรกับย่าผมเนี่ยไม่เอา
บอกว่า bye bye บอกไง
ใครมากูรู้ว่ามึงจะมาเหลี่ยมเอาเงินกูอย่างงี้กูไม่ใช่นะไอ้เหี้ย
มึงติดตอมอเลยกูมึงดีทีอะไรบอกโอเคงั้นกูก็ไม่ให้กูบอกไง
เล่นไม่รู้เรื่องนะถ้ามึงจะแกล้งมึงก็
ไม่
มันจะ
รีบเอาเงิน
งาน
ร้องแล้ว
มาคืนกูไม่สนนะ
กูก็ไม่ให้เจอกันเด้อเจอกันเด้อเจ้าแก้ว
Disconnected.
โอเคเปียก
มันกดดีนะ
เอาอย่างงี้เปียกเดี๋ยวไอ้3,000นั่นมึงเอาไป1,000แล้วโอนให้พี่2,000โอเคนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอ2,000
พ่อมึงไอ้เปียกอย่าเหลี่ยมกับกูอย่าเหลี่ยมไอ้สัตว์อย่าเหลี่ยม
เอางี้ 3,000จบ
อย่าเหลี่ยมอ้าวไอ้เหี้ยนี่ ไม่เป็นไรนะครับคนดูเดี๋ยวผมไปเอากับมันเองนะไอ้เปียกอะคือถ้าผมลงคลิปนี้ไปอะผมบอกเลยไอ้ตั้มมันโกรธผมแน่จริงๆยังไม่ได้อยากเกรียนมึงเลยตั้มแต่ไอ้เฟรมมันไม่อยู่นะครับก็คือจริงๆผมตามหาแล้วว่าอยากจะเกรียนไอ้เฟรมกับเพื่อนผมแต่เพื่อนผมมันก็ไม่อยู่เหมือนกันช่วงนี้เพื่อนผมทำงานนะครับคนดูเขาทำงานอยู่หน้าคอมนะทำงานเป็นนักฟุตบอลเป็น manager ในการสั่งโค้ชสั่งทีมอะไรอย่างนี้นะครับคนดูก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะแต่เดี๋ยวก่อนคนดูสไนกระบอกนี้อยากซื้อไหมใครอยากได้ติดต่อมาเฉลิมพลทับทิมเทศขาย 6,000 นะคนดูนะขอกำไร 1,000 นะไม่สิน่าจะได้กำไร 3,000 บวก 6,000 โอ้ 9,000 ซื้อ 5,000 ได้ 9,000 โอเคไว้เจอกันใหม่ไปแล้วครับทุกคน